ที่นี่คนดีเหรอไอสัตว์ คนดีเหรอมึง ยืมรถหน่อยน้อง
ไหนวะ
เฮ้ยไอ้น้องพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
อะไรวะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยพูดจาดีน้อง
อะไรอ้วน
เหี้ยอะไรเออ แล้วมันชนน้ำควยแหละมันชนน้ำควย เหี้ยนก มันควยอะไรแล้วมันควยอะไรแล้วทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้กูงงกูงงทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้แล้วกูงงแล้วทำอะไรกูได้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  นาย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 วาร์ปไงอะนายวาร์ปไงอะ
กด E อ่ะแล้วก็ warp เข้าเมืองหรือเปล่าอ่ะ
เออใจมากน้อง เราไม่มีเพื่อนเล่นอะนายไปเล่นกับเราได้ปะ อะไรนะ
เป็นเหมือนกันเลย
เป็นอะไร ไปไปไปเล่นกับผมไหมแบบหาสาวแบบหาสาวแบบไปเย็ดข้างนอกเงี้ยได้ปะครับไปปะ
โอ้โห กูไปแล้ว
งั้นผมไปหาสาวเย็ดก่อนนะพี่เดี๋ยวว่าว่ากันนะครับ
เอาเลยครับเต็มที่เต็มที่
ขอบคุณครับ <laughs> ฮัลโหลครับ baby what's up man ฮัลโหลครับ
ค่ะว่าไง
พอดีผมเพิ่งเข้ามาใหม่อะครับพี่ผมมันไม่รู้ว่าต้อง
เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อมีแฟนหรือยังครับเพิ่งเข้ามาใหม่
อืม
ไปหาได้ไหมครับวันนี้
หาอะไรอะ
หมายถึงว่าไปหากันไหมครับไปหาพวกอ่าตำรวจอะไรกันไหมครับด้วยกันไหมนี่อะไรเนี่ยรถตรงรถตู้อะไรเนี่ยขึ้นได้ไหมนี่ กูไปแล้วไอ้เหี้ยไว้เจอกันเลยกูได้แล้วมันรัดเข็มขัดไงวะ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับไม่พี่ไม่เห็นทางออกเหรอพี่พี่เห็นทางออกเหรอพี่พี่ หรอครับหรอหรอพี่ พี่ โดนแม่งหมดไอ้เหี้ยทุกควยเลยอะ ฮัลโหลครับพี่ผมมาแล้วอันนี้ใครอะพี่แฟนพี่เหรอ
น้องค่ะน้องน้อง
อ๋อแล้วสรุปว่าจะไปกับน้องหรือไปกับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับน้องก็เลยจะลองไปฟาร์มดูอะค่ะ
มึงมีดีเหี้ยอะไรไปกว่ากูวะไอ้สัตว์เหี้ยกูรอตั้งนานไอ้สัตว์ให้แม่งกูรออยู่นั่นน่ะแม่งควยเอ้ยแจ้งตำรวจก่อนรอครับแจ้งตำรวจหนะครับแล้วคือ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 ทีเนี้ยเขาเขาขับชนผมใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เขาแบบคือคือผมบอกว่าผมไม่ไปผมไม่ไปแล้วเขาเนี่ยเขาบอกว่าแล้วแต่มึงอ่ะเขาผมพูดแล้วแต่แล้วเขาก็ชนผมมาผมก็แบบขับตามเขาไม่เจอครับ
เขาว่าไง
นี่ผมแจ้งอะไรได้ไหม
ทาง
มันเป็นเด็กใส่ชุดนักเรียนหัวสีทองอ่ะครับใช่ครับ
ผู้ชายเออผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมแย่เลยผมเสียความรู้สึกเลยอะแม่งผัวแม่งมาเลยผัวแม่งล็อกเลยจักกู้ ชนแม่งไอ้สัตว์มีควยอะไรปะ ไอ้เหี้ยนึกว่าเอาไอ้สัตว์ จอดควยติดไฟแดงไม่จอดมุมไอ้เหี้ย พี่เจม
น้องชายครับ
เรือนเลอะฮัลโหลครับ
น้องชายครับพี่เอ้ยน้องชาย
น้องชายพ่อมึงอะน้องชายพ่อมึงไอ้กัดวัวทืบหรอก
เองเองมีตังค์ไหมครับ
เองพ่อมึงอะ
จะด่าทำไมครับ
พ่อมึงไง
นี่ toxic นะครับ
พ่อมึงอะ
toxic นะครับ
พ่อแม่มึงอะ
toxic ทำไมครับ
แม่มึงอะ
ผมแจ้งนะ
แจ้งดิไอ้เหี้ยแหละ
ผมแจ้งนะ
ฮะไอ้เหี้ยแหละ
ผมผมแจ้งนะ
มึงเข้ามาใหม่นี่ ฮะ
เข้ามาหาสาว
ไอ้เหี้ยการมึงเมาลีนเหรอกูกระทืบหรอกบอยจีมึงขึ้นนะไอ้สัตว์
ไม่ ไม่เอา
<laughs> มันบอกให้พี่เบิกในเมืองอ่ะคืออะไร คือเหี้ยอะไรวะ โอ้ยกัดแม่งไม่รู้คุยอะไรสักอย่างโคตรควายขึ้นมากัด ไอ้กัดไอ้กัดไอ้กัด
อะไรพี่
พี่มีมาพี่มีพี่มีภารกิจให้มึง
อะไร
มึงเห็นสองคนนั้นปะที่ยืนยืนอยู่ตรงโน้นอะเสื้อสีขาวอะมึงทำให้พี่ได้ไหม
ทำอะไร
มึงก็รู้ไอ้เหี้ยมึงนั่งกับกูมึงก็รู้ว่า หลังพวงมาลัยมึงต้องทำอะไร
อ๋อรู้ละรู้ละพี่
เออโอ้ยกัดมันโง่นะเว้ยไอ้กัดมานี่กัดกูให้มึงขับโอ้ยควายเอ้ยมึงนะมึงก็น่าจะรู้ เออต้องงานกัดต้องงานน้องมึงต้องอย่างนั้น พี่ไม่พี่
พี่กลัวกลัว
เออไม่เป็นไรครับเอ้ยพี่ภูมิใจในตัวเองที่พี่เลี้ยงเองมาว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยไปมึงลงมาได้แล้วภารกิจมึงเสร็จแล้วปะ เอ้ยน้องกูมันดีจริงๆเลยเว้ย นี่ครับเลี้ยงเลี้ยงกูเลี้ยงมากับมือ ดีแล้วไอ้กัดมึงทำอย่างเงี้ยมึงดีแล้ว
อะไรนะ
กัด กัด
อะไรพี่
ไอ้กัด
อะไรพี่ตำรวจอ่ะพี่ให้ตำรวจไล่ผมไง ฮะพี่ให้ตำรวจไล่ผมพี่เจมส์
โอ้ยกัดมึงเห็นผู้หญิงคนเดียวไหมนั่นน่ะมึงเห็นไหมผู้หญิงอะ จิกกิ้วจิกกิ้วไปกันจิกกิ้ว เออ เก่งมากกัดเก่งมากเก่งเก่งมึงเก่งน้องมึงเก่ง ไอ้กัดทักดี
เออ สวัสดีครับพี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูสอนมึงกี่รอบแล้วไอ้สัตว์เวลาทักคนอะอย่าทักหวัดดีคงหวัดดีครับพ่อมึงดิ มึงเป็นงานหน่อยไอ้สัตว์มึงติ่มจังไงกัดไอ้เหี้ยโอ้ยเฮ้ยอ้วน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 มึงมึงไปไหนวะ
เฮ้ยน้องน้องน้อง ไอ้ว่านไอ้ว่าน ไอ้ว่าน
เฮ้ยไอ้น้องพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
อะไรว่าน
เอาเฮ้ยเฮ้ยพูดจาดีน้อง
อะไรอ้วน
ไม่มีเหี้ยแหละน้องกูเก๋าเหรอ
ไอ้ที่กากกับกูได้หมดอ่ะมึงอ่ะ
มาดิมึงไปไหนไอ้สัตว์มึงนักเลงเหรอไอ้สัตว์
คุยเลยไอ้สัตว์คุยอะไรเงี้ย
เหี้ย
ก็ลองดู ก็ลองดู
ก็ลองดูก็ลองดูแล้วไงอะแล้วไงอะแล้วไงแล้วไงอะ กัดเอาตัวรอดเองอะน้อง กัดเอาตัวรอด ควยไอ้อ้วนไอ้เหี้ยต้นต้นตีนเพราะมึงไงสัตว์ แล้วมึงจะชนทำเหี้ยอะไรเออ แล้วมันชนทำควยอะไรมึงชนทำควยอะไร
ชาเรื้อนหน่อยชาติ
เหี้ยนก แล้วมันควยอะไรแล้วมันควยอะไรแล้วทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้กูงงกูงงทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้
เรื้อนเหี้ยเลยมึงไอ้สัตว์
แล้วกูงงแล้วทำอะไรกูได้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 
แล้วทำอะไรมึงได้ยาว ได้ไม่นานหรอกไอ้เหี้ย
ร้องไห้ดิร้องไห้ดิมึงร้องไห้ดิ
ร้องไห้เหี้ยเลยมึงปัญญาอ่อน
ร้องไห้ดิ ไอ้การช่วยพี่หน่อยกัด
รู้ป่ะสัตว์กูทำเหี้ยได้ให้สัตว์เห็นป่ะไอ้เหี้ย
แล้วไม่คุยอะไรเหี้ยอ้วนเสียงก็อ้วนไอ้สัตว์ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้เหี้ยอ้วนไอ้อ้วน
แล้วเป็นบ้วนอ้วนเหี้ยเลยมึงปัญญาอ่อนอะไรน้อง เหี้ยเลยมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควาย
ก่อนก่อน ไอ้การมึงช่วยกูหน่อยการเออเนี่ยมึงเห็นตัวละครกูปะเนี่ย ไอ้สัตว์มึงจะไปไหนกูอยู่ที่ ไอ้การเออ ไอ้การมีคนรักมีคนรัก เออเจ๋อไอ้การรักใจพี่ <laughs> การมึงเห็นอะไรนั่นปะนั่นอ่ะ ฉีดครับฉีดฉีด พี่พี่มีปัญหากับสูตรดำเหรอครับ
สีดำครับ
ไม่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 คือสูตรดำเขาเดินมาบอกผมอะครับ ตอนแรกเหมือนแบบว่าผมจะเข้าสูตรดำหรืออะไรมั้งตอนแรกแล้วเขาเหมือนแบบว่าครอบครัวเขาไม่ยอมรับแล้วผมก็จะไปเข้าสูตรน้ำตาลแบบผมก็บอกว่ามาเข้าสูตรพี่เพราะเห็นพี่ขับรถใช่ไหมแล้วสูตรดำเขาเออไปเหอะสูตรเรื้อน
กูว่า เอ ซี แอล ถ้าใส่ชุดอบังอ่ะมึงจำได้ปะ
ไม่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  เอ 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 ซี แอล มันมันมันมิดต่อเรา
ผมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวแบบว่าคือตอนนั้นเขาบอกว่าไอ้เหี้ยสูตรเรื้อนแล้วเพื่อนเขาก็แบบว่าเฮ้ยเหี้ยพูดอะไรออกมาแบบเหมือนแบบด่ากันในในนั้นนะครับ
เออใส่ชุดมันเค ไม่รู้เหมือนกัน
โหแต่พี่แต่รู้จักกันนิดหน่อยนี่คือว่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับคุณครับ คุณ
ครับครับ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย ผมยืมรถสักแป๊บหนึ่งได้ไหมเออไปไปพาวแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวกลับมา
แครอทครับ นี่นี่ก็พาวนี่พาวตรงนี้
ไอ้การลงไปอุ้มเขาลงไปอุ้มเขา อืมไอ้สัตว์
ตายพี่
ไปกัด
โคตรเหี้ย
ต้อมไฟคุยอะไรวะ
ไอ้ไอ้เหี้ยบังอ่ะพี่เห็นปะ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พระเอกอะน้อง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอก็มาใส่ชุดบังเหมือนกันอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เห็นคนนี้ปะ ผลักลงรถแม่งเลยแต่กูผลักลงเลย ที่นี่คนดีเหรอไอ้สัตว์ คนดีเหรอมึงยืมรถหน่อยน้อง
เหี้ยพี่
อะไรเอ้าทำไมอ่ะยืมรถไม่ได้เหรอ ซื้อเฮียอะไรสัตว์หึ กูถามมึงซื้ออะไร หึ หันหันมาไม่เจอน้องไอ้เหี้ยเศร้าชิบหายไอ้สัตว์